สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์ยูแย้มนะคะวันนี้ยูแย้มก็จะมารีวิวค่ะ รถ Next Gen นะคะ DBL Sport รุ่นนี้นะคะ เครื่อง 2.0 cc ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 ค่ะ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะเราก็มาดูกันเลยนะคะว่ารุ่นใหม่ของเรานะคะ ในส่วนการออกแบบกระจังหน้าค่ะ ออกแบบดีไซน์ออกมาค่อนข้างที่จะระบายความร้อนได้ดีนะคะ แล้วในส่วนของไฟหน้าค่ะของเราจะเป็นไฟหน้า multi-reflector และยังมีไฟตัดหมอกหน้าให้ด้วยนะคะ มาส่วนด้านข้างนะคะ จะเห็นค่ะว่าล้อแม็กของเราเป็นล้อแม็กอัลลอย 18 นิ้วพร้อมยาง 255/65 R18 ค่ะ ในส่วนด้านข้างนะคะ จะเห็นได้ว่ากระจกมองข้างของเราออกแบบดีไซน์มาค่อนข้างที่จะใหญ่กว่ารุ่นก่อนๆและมีไฟเลี้ยวมากับตัวรถนะคะค่ะ ในส่วนของถังน้ำมันของเรานะคะ รองรับอยู่ที่ 80 ลิตรค่ะ ด้านในนะคะ รองรับน้ำมันดีเซลถึง B20 เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ มาด้านข้างอีกทีนะคะ จะมีที่เหยียบเท้านะคะ ดีไซน์ออกมาทรงแนวสปอร์ตค่ะ จะเห็นว่ารองรับน้ำหนักได้ดีนะคะ ไฟท้ายค่ะ ดีไซน์ออกมาแนวสปอร์ตนะคะ ส่วนฝาท้ายนะคะของเรานะคะจะมีโลโก้ Ford แล้วมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ กระบะท้ายของเรามีฝาท้ายผ่อนแรงให้ด้วยค่ะ ซึ่งอยู่ในรุ่น DBL Sport ตัวนี้แล้วนะคะ นี่นะคะยุ้ยจะมาสาธิตในการสตาร์ทด้วยมือถือนะคะ เป็นระบบของ Ford Pass ค่ะ ต้องกดแช่ไว้นิดนึงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เจ๋งไหมคะยุ้ยขอฝากเพจนิดนึงนะคะ ก็โปรแรงได้ทุกเงื่อนไข by ยุ้ยแย้ม and M ค่ะ ฝากเบอร์โทรด้วยนะคะ 0612859228 ค่ะ ไปกันเลยค่ะ